สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรศักดิ์ ธรรมรังสี วันนี้ผมจะมาสรุปการ์ตูนชุดสดุดีมหาราชา เทิดไท้องค์ราชารัชกาลที่ 9 และเรื่องนี้จะสรุปเกี่ยวกับการสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และในปีพุทธศักราช 2493 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชพิธี ราชาภิเษกในวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2493 และในปีพุทธศักราช 2549 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสวยราชย์ครบ 60 พรรษา 60 ปี และในปีพุทธศักราช 2050 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสวยพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา รัฐบาลได้จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล ณ พระที่นั่งตัดสมาคม นี่ถ้าทุกคนอยากมาอ่านและอยากรู้ ลึกๆขึ้นมาอีกนะครับ สามารถมาอ่านได้ที่ห้องสมุดโลกนิทานของหนูโรงเรียนวัดเทพชุมนุมครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ